สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับ มีแมงงัวเป็นสัตว์หนึ่งตัวครับวันนี้ เหมือนเคยครับ เป็นสัตว์เงียบครับ เป็นสัตว์เงียบนี่เป็น เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวนะ ถ้าผมมีตัวปูนะครับ นี่ตัวปูกำลังตัวอยู่ แต่ตัวแม่ยังมันนิ่งแต่คาดว่าตอนบ่ายครับ จะได้ผสม เหมือนตัวขาวเลย น่าจะประมาณตอนบ่ายละ ถึงจะนิ่ง ตัวแม่นี่ลูกได้ประมาณ เกิดเดือนไหนนี่ ธันวา เดือนนี้เดือนเจ็ด ประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือน แม่มันกลับสัตว์ละ ถือว่ากลับสัตว์ได้เวยครับ แต่ว่าแม่นี่บ่ค่อยบ่ค่อยอ้วนแต่นะ แต่กลับสัตว์ได้เวย ถ้ามีลูกตัวแม่นี่ ผมจะเก็บไว้แปลงเจืออยู่ เขากลับสัตว์เร็ว โดยที่ร่างกายเนี่ยบ่จำเป็นต้องอ้วนสมบูรณ์ครับ แม่นี่นี่กลับสัตว์จ้า สองตัวนี่ <coughs> กลับสัตว์จ้า แม่นี่ลูกยังมาถึงขวบจ้ะ แล้วก็สภาพร่างกายกำลังจะมาฟื้นนี่ครับ ผมแยกออกยานมปุ๊บ รู้สึกว่าจะกลับสัตว์ละ กลับสัตว์ได้เร็วอยู่ มันตัวแม่มันก็ยานมลูกมันตัวให้ความร่วมมือครับ เวลาผมแยกลูกมันออกมา แม่มันก็บ่ค่อยฮื้อละอัน เรียบร้อยก็ มันยืนตำแหน่งบ่ดีครับ ตัวแม่ถือว่านิ่งไว้ก็ มาถึงมันข้ามขอกครับ ข้ามขอกไปอยู่กับรวมกับตัวอื่น <laughs> มันยืนแบบ ตีมันเอียงครับ ยืนตรงปุ่น มันบ่มีตียืน เดี๋ยวจะโดนลวดแล้วนะ ถอยไปหน่อยก็โดนลวดแล้วนะ ใส่ไฟไว้เหมือนเก่าครับ เพราะว่างัวนี่ ต้องให้มันโดนลวดไฟบ่อยๆ โดนมันๆ มันจะได้เคล็ดครับ ตัวแม่นั่นมันชอบ มันชอบขึ้นแม่เขายาวเนี่ย มันชอบอยู่ด้วยกัน ขอกรู้หมดแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปแปลงขอก ถ่ายคลิปเสร็จก่อน มีแต่แผลนะมุดเข้าไปอยู่ร่วมกันน่ะ นี่ตัวลูกมัน ตัวลูกนี่เป็นบีฟมาสเตอร์ ลูก ซี วาย ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ผมก็จะให้มันอยู่ในนี่น่าจะวันนี้ทั้งวันแล้วครับ <coughs> แม่งัวตัวนี้นี่เวลาเป็นสัดเงียบนี่มันจะกินหญ้าปกติเลย ถ้าเฮาบ่มีตัวปูนี่ <laughs> ปวดหัวครับ ยากครับ เพราะว่าก่อนจะได้ลูกตัวนี้มานี่ ต้องรอรอบสามรอบครับ แล้วก็ผสมรอบที่สามมันถึงจะได้ลูก เหมือนผาดไปรอบสองรอบนี่แหละ นะ มันจะขึ้นละ ผมก็คอยสังเกตเอาว่ามันขึ้นงัวตัวอื่นนี่แหละ ตอนนั้นงัวปูมันผสมไปได้เตื่อ ถ้าเราบ่พอมันขึ้นงัวตัวอื่นเขาจะบ่ฮู้เลย มันกินหญ้าอย่างปกติครับ นะ มันเริ่มจุกละ น่าจะเป็นสัดตั้งแต่ช่วงเจ้ามืดครับ ควายๆมาเนี่ยเริ่ม เริ่มนิ่งแล้วอ่ะ อ่า นี่คืองัวปิดลูกครับ <laughs> ปิดนมลูกมันละ ไตครับ มาให้กินแล้ว แม่มันให้ความร่วมมือดี แต่งัวบางตัวนี่ยังไม่ขาวน่ะ เขาปิดแล้วแต่มันหักลูกมันเกิน มันก็ยังให้ลูกมันกินนมอยู่ จนถึงขวบปุ่น อันนี้มันก็จะยอกันแห้งหน่อยครับ <laughs> เอาละ เอาละ เอ้ย เอาเหรอ เอา เร็ว ฮึบ <laughs> เจียกใส่ดังเป็นอุปสรรคครับ ได้แกะมัน แต่มันสั้นอยู่ น่าจะขึ้นได้อยู่ มัดเจือกติดไว้ครับ เพื่อจูงตอนนี้งัวผู้ดำนี่มัน <laughs> มันจะสูงที่สุดในหมู่แล้วครับ นะ หลังมันสูงกว่าหมู่แล้ว แต่มันแหมสักปีสองปีก็น่าจะใหญ่ ใหญ่ตึกละ ตอนนี้ใหญ่บ่ตึกแต่โอ้แม่บ่ค่อยนิ่ง สภาพอากาศนี่มันจะเป็นใจก็นี่ <laughs> ฝนก็จะตกครับ โอ้ถ้าฝนตกนี่จำเป็นอยู่กลางฝนเด้อ อันบ่ได้ผสมนะครับ มันบ่เหมือนผสมเทียมครับ เพราะผสมในห่มได้ ผสมตัวมันต้องมีตีโล่งๆครับ เพื่อมันวิ่ง เพื่อมันขึ้น อันเดียวงัวจะเจ็บครับ เหมือนตัวขาวนั่น ตอนนั้นมันผสมอ่ะ ไปผสมในปลาในโคครับ ย่ำปลาย ปลายเล็บมันจะหักมาหักแลนี่แหละ แล้วไปย่ำใส่ไม้ กิ่งไม้อย่างเงี้ย ปลายเล็บก็เลยหัก ดีมันหักไปน้อยเดียวครับ ปลายเล็บ ตอนนี้ก็บ่มีปัญหาละ ที่แรกว่าปีนี้จะได้ผสมแค่ตัวเดียวนะ ตอนนี้มากับสัตว์ไว้ครับ ก็ปีหน้าก็ได้รุ่นครับ แต่ก็ตัวปูนี่ก็ตันใจงานไป เอาเอาเอาบ่แม่นครับ <laughs> เสียบบ่แม่นครับ แหม <coughs> ยังครับ ยังครับ ยังบ่ได้นับ <laughs> ตัวแม่นี่มันสูงครับ ตัวแม่ขาวนั่นจะต่ำกว่า เวลาเรามีตัวแม่สูงๆใหญ่ๆนี่ถ้าใครผสมจริงนี่ตัวผู้ต้องใหญ่กว่าครับ <coughs> อย่างตัวแม่สูงร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ ตัวผู้ก็ต้องใหญ่กว่า ผมเลยบ่ค่อยชอบแบบสูงๆครับ เอาแบบกลางๆครับ ประมาณร้อยสามสิบปลายนี่แหละ ตัวผู้มันจะบ่ค่อยกินหยังละ แต่ตัวแม่ยังกินปกติอยู่ พูดละครับ ถ้ามันได้ผสมพู้นละมันถึงจะกินดีนะ ตัวผู้นี่ <coughs> มันก็จะตุ้ยกันเนี่ยครับ พอดีว่าล้อม ล้อมนี้ไว้พอดี มันก็จะจ้ายาก เอ้ย จ้าง่ายหน่อย ถ้าเราบ่ได้ล้อมนะ เราปาไปเลี้ยงนี่มันจะไปกันคนละทิศคนละทางครับ แล้วงัวที่เป็นสัตว์เนี่ย มันก็จะปาตัวผู้ไปเลยครับ ปากันไปไปเลยครับ มันจะไปอยู่กันจะอี้นะ เหมือนงัวแม่ขาวอะ ตอนนั้นมันเป็นสัตว์แล้วคนเลี้ยงบ่ฮู้ครับ ผมบ่ฮู้เหมือนกันตอนเข้าคอกนะ มันจะกินหญ้าบ่ค่อยดี จะปาตัวผู้ไปเลยอะ มีตัวผู้ไว้คุมฝูงมันก็แก้ปัญหาเรื่องงัวเป็นสัตว์เงียบได้ครับ ถ้าได้ตัวผู้ที่สายเลือดสายพันธุ์ดีๆ เลือดสูงๆ ยิ่งดีครับ แต่เราควรจะเลี้ยงมันตั้งแต่ตอนน้อยๆนะ จะได้รู้นิสัยใจคอตัวเองว่าผ่านบ่ผ่าน เอาแบบเลือดสูงๆก็ได้ครับ บ่จำเป็นต้องเลือดร้อยก็ได้ ขอแค่มันโครงสร้างได้ <coughs> นี่เดี๋ยวผมจะพอลูกมันทำกำหนึ่งว่าลูกมันเป็นจะได้ ลูกออกมาสูงก็ พ่อแม่ผมตัวนั้นกับตัวขาวยังดูต่ำๆอยู่ ปรับโครงสร้างสักหน่อยครับ ให้มันตัวยาวขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็สูงขึ้นมาหน่อยครับจะได้งามครับ ถ้าได้ตัวแม่นะ แต่ตัวผู้น่าจะได้ตั้งป่อมันอยู่ ป่อมัน เป็นบามันลูกผสมครับ สายกรมปศุสัตว์ ตอนนี้สีมันเริ่มเริ่มทอดแล้วนะสีกลางตัวมันจะออกแดงๆครับตอนนี้ก็ ขนก็หล่น หล่นเป็นนักแล้วขนสีดำมัน ช่วง ช่วงท้าย ประมาณร้อยร้อยสามสิบปลายครับ ร้อยสามสิบห้าสามสิบหกละ น่าจะขึ้นร้อยสี่สิบอยู่ ตัวแม่ยังไม่ค่อยยอมจ้ะ มันจะยอกกันอยู่ สังเกตว่างัวปูน้อยนั้นยังจับสัตว์บ่ได้นะครับ สังเกตว่างัวน้อยปูสองตัวเนี่ยจับสัตว์บ่ได้แต่ต้องเป็น ตัวปูที่มีอายุประมาณสองปีปลายขึ้นไป สองปีปลายถึงสามปีนี่กำลัง รู้เรื่องครับ แต่ตัวนี้มันกำลังขึ้นผสมไปแค่ตัวเดียวอยู่ประสบการณ์มันยังน้อยครับ ผสมแม่ขาวตัวนั้นไปสามรอบ แล้วก็ผมก็ให้มันปอเลย ตัวนี้เป็นตัวที่สองของมัน ต้องใจเวลาสักน้อยหนึ่งครับ สำหรับมือใหม่ มือใหม่หัดเซิ่งครับ เวลา ผมผสมไอ้งัวผสมเสร็จก็ผมจะใจ แอปพลิเคชันคนเซิ่งงัวนะ บันทึกไว้ว่า เออเราผสมงัววันนี้เราต้องเช็ครอบวันไหนมันก็จะขึ้นมาให้เราได้เช็ค ตามนั่นครับ ไม่ยากครับ ลองเข้าไปโหลดเอาใน Google Play Store ครับ แอปคนเซิงงัว ตอนนี้น่าจะมีหลายแอปละ ใจแต่แอปคนเซิงงัวมาแต่แรกครับ มันใจง่ายเลย เวลาเขาจะแคป หน้าจอ วันผสมไว้เขาก็ใส่ชื่องัวไปว่างัวตัวไหนผสมครับ เขากดแคปหน้าจอไป ก็จะบันทึกภาพไว้ให้เรา เราก็จะเช็ครอบตามนั้นครับประมาณสองรอบถึงสามรอบ เช็ครอบ ถ้าเอาชัวร์ๆก็ประมาณสามรอบ สวิตวันเช็คเตือครับหลังผสม สามครั้ง นับต่อครั้งกันไป นี่ถ้าดูแบบเพลินๆนะครับ งัวมันเหมือนงัวปกตินะ นี่ครับ แต่มันมีที่สังเกตได้คือตัวปู้เนาะ ตัวปู้มันติด แล้วก็จิ๋มมันดูย่อนๆ แล้วก็เงาครับ นี่ ช่วงก้นมันนี่ ช่วงก้นกับช่วงจิ๋มมันจะเงา เงาวับเลย เหมือนเอาน้ำมันเข้าทาน่ะ ยังครับ ยังครับ ขึ้นไปเลย เอาได้ก็ คลิปนี้คงจะไม่ได้ครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อในคลิปต่อไปครับผม ดูมันจะได้ผสมมาได้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ